แชมปี้แกสแปมแรงนะครับผมแล้วทำให้ต้องล่าถอยออกจากเซอร์เทอร์ไปแต่อย่าลืมว่าจอมขโมยยังอยู่ครับ
ซีเล็กดักรออยู่นะ
จอมขโมยยังอยู่ครับ
ไม่ได้เช็คพุ่มด้วยนะฮะ
เอาไม่เช็คพุ่มแชมป์แชมปี้เช็คพุ่มครับตอนนี้แล้วได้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 ครับผมมาไปแล้วเข้าไปอย่างนี้แล้วยอมแลกชีวิตกับทางด้านของเซอร์เทอร์ครับโอ้สแกนโดนทางด้านของมิดกันเอาออกจากสนามไปครับแต่ว่าเสียมาไปอีกหนึ่งคนมันอะไรกันครับเนี่ยโอ้
เอา
เปิดจังหวะได้ดีนะผมเห็นประมาณหลายครั้งแล้วครับที่เขาทำได้ดีแต่ตอนนี้แฮมปี้งานเข้าครับโอ้โหมันเป็นงานเข้าจริงๆครับตรงนี้
เอาแชมปี้นะครับโอ้โห
โดนทางด้านของแบล็กไนท์เข้ามาเรา
เฮแถมเฮร่าเรียก summon แต่ว่าลากี้มาเอาคืนให้เพื่อนหรือเปล่าซีเล็กโดนไปครึ่งหลอดนะครับ
หนีไม่ได้ครับ เวียง เอาซีเล็ก โดนลุมอยู่ตรงนี้ซีเล็ก
พยายามจะหนีแต่ว่าไม่ไหวครับผม
ไม่รอดครับโอ้โหฮัก ฮักแบบโหดมากครับรอบนี้แล้วพยายามจะสิงทานอสโอ้แล้วทานทางด้านของทอร่วงไปทานอสเก็บไปอีกหนึ่งครับโอ้โหแล้วอาจจะโดนอีกหนึ่งคนแล้วมา control แล้วมิดกันก็โดนไปอีกหนึ่งคนครับโอ้โหเป็นทางด้านของวิดเอาแพทเทิร์นครับที่เสียถึงสี่คนและคนที่ห้ากำลังจะตามมาติดๆแล้วเป็นเอฟแน่นอนครับโอ้โหแรมเพจไปเลยครับผมทางด้านของทานอสที่มากับทางด้านของอีโบนี่มาวครับ
โอ้ กลายเป็นห้ามาแลกหนึ่งนะครับไม่คุ้มอย่างแรงครับผม
โอ้
ว้าไปฮะ
ลากี้เข้าไปทุบหนึ่งทีแล้วมาตรงนี้ทันเดอร์ครับโดนยกครับโอ้โหจบเลยครับกำลังจะใช้
โอ้
ulti ครับทางด้านของทอเอาตรงนี้โอ้โหถือว่าเป็นการแก้เกมที่สวยงามมากครับทางด้านวิชั่นเก็บทางด้านของเอ็กคิวชันเนอร์ไปครับนีโม่พยายามจะสาดเวทของเฮราทุกอย่างที่มีใส่ครับมิสการพุ่งมาพยายามต่อยแรกสามโอ้ไม่ไหว
กลางอากาศเลยฮะ เหตุการณ์พุ่งเข้ามานะครับ โอ้ไม่ไหวครับผม
แกจะ one man army อีกครั้งแต่ว่ามันไม่ได้ครับเขาขึงอยู่สามคนแล้วตรงตรงนี้
เลือดเขาน้อยไปด้วยฮะ
อี เอส ที ไล่มัฟเฟอร์ออกไปครับพยายามจะ Solar Beam หันไปทางนั้นครับฮักต้องหนีมาดับเบิลพี Thunderclap ลงมาจับเวียง
จับทุ่มเลยแล้วกันอะ
แล้วยิงโอ้น่าเหมือนจะเสียหมดทีมแล้วงานนี้ทับปี้กำลังจะไวหรือเปล่าครับเดิน double เค โอ ของทางฝั่ง เฮราครับผม
เลนล่างแล้วก็ลากี้เข้าไปลึกมากนะครับแต่ออกมาได้แล้วนะครับผม
มา โอ้ลึก ลึกจริงครับลึกจริงตรงนั้นแบ็คไนท์ยุ่งอยู่กับ สามสี่ คน
แต่แบ็คไนท์ไม่ไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับผม
ดารากี้หล่นไปแล้วครับผมเจอทานอสอัดครับแล้วแบ็คไนท์ก็แลกชีพ
โอ้แล้วยี่สิบบาทหลุดออกไปนะครับมิสการตามเอาไว้ยิง
ยี่สิบบาท โดนไล่อยู่
สกัดเอาไว้
ยี่สิบบาทโดนบี้สามตัว
ยี่สิบบาทสแต็กเยอะมาก
นีโม่
บาท
นีโม่หล่นแล้วครับผมยี่สิบบาทก็หล่นตามอ่าเป็น
ไม่ไหวครับผม
double เค โอ ของทางวิชั่นยังไงกันล่ะครับเกมนี้เหมือนจะมีเกมที่ห้า
แล้วก็ เซอร์เทอร์เริ่มฟันป้อมแล้วฮะ
หรือเปล่า หรือเปล่าพอมาสกรีนเช็คข้างด้านหน้าให้ครับเซอร์เทอร์ย่างสามขุมขึ้นไปที่คอแล้ว
เอาป้อมกลางต่อเลยฮะ
เอากลางด้วยไหมฮะน่าจะสองทางเกมที่ห้าจะมีจริงเหรอครับเนี่ย
เอาให้หมดครับ จะเอาอีกแล้วครับ
ตลกแล้ว มันยังไงกันเนี่ยครับตอนนี้
โอ้โหแล้ว
โอ้โหเซอร์เทอร์หล่นไปแล้ว
เฮร่านะครับโอ้โห
tower tower กลางได้ด้วยเอาแล้วครับโอ้โห นี่ผมจะต้องอยู่จนถึงเกมห้านะครับตอนนี้ดูทรง
แต่ว่าตอนนี้ยังเหลือยอนดูอีกคนนึงนะฮะ โอ้ยังไงครับเนี่ย
มัฟเฟอร์ อู้แล้วทอมา Thunderclap จะมัฟเฟอร์
ไล่ก่อนครับ
ไม่เอาครับไล่ที่อาเออถามงี้ก็เสร็จดีครับโอ้โห
เอา
เข้ามาโชว์พาวแบบ